สามสอง
อ่ะ
วันนี้
วันนี้มาเปิดตัวอะไร
เปิด
เอียงฝั่งเดียวด้วยนะ
ครับ
เปิดตัวลูกๆอ่าเปิดตัวลูก
ครับ เปิดตัวลูกกอก ไม่ใช่ <laughs> ก็วันนี้นะครับมาเอ่อเป็นงาน Exhibition เล็กๆ ของกอล์ฟครั้งแรกครับ ชื่อว่าเอ่อ StarSeed X EP หนึ่ง First Encounter ครับ
เออ
<laughs> ก็ First Encounter เป็นเหมือนชื่อ เรียกว่าเหมือนเวลาคนเจอ ยู เอฟ โอ อะไรเงี้ยเขาจะเรียก First Encounter Second Encounter อะไรเงี้ย การประสบ First Encounter คือการประสบเจอเห็น สิ่งมีชีวิตนอกโลกครั้งแรกอะไรเงี้ยก็เอาคำนี้มาใช้เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนการจัด Exhibition ครั้งนี้มันคือการที่ได้มาพบปะกับแฟนๆ ในฐานะที่เป็นศิลปิน Character Toy อะไรเงี้ยครับครั้งแรกก็ก็เลยตั้งชื่อนี้ครับวันนี้มีเนี่ยน้อง
วันนี้พาลูกมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เรียกว่า
ๆทั้งหมดทั้งหมดกี่แบบ
วันนี้
ตรงนี้เออ
ประมาณเจ็ด
เจ็ด
ประมาณประมาณเจ็ดแบบเจ็ดแบบครับก็จะเรียกว่ารวบรวม art toy ที่ก๊อฟทำมาทั้งหมด
อืม
ทั้งหมด แล้วก็มีงานที่collab กับศิลปินญี่ปุ่นด้วยเป็น art toy ชิ้นเล็กแล้วก็ศิลปินไทยด้วยครับที่เป็นผาผึ้งหุ่นยนต์
อืม
แล้วก็มีงาน art เล็กๆน้อยๆมีงาน canvas สีอะคริลิกแล้วก็วันนี้ไฮไลท์เลยน่าจะเป็นสองตัวใหญ่ ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นไซส์หนึ่งเมตร ที่เปิดไฟได้ในท้องนะครับ จะมีไฟคลื่นน้ำอยู่ถ้าเราปิดไฟเหมือนตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ เป็นงาน sculpture toy ที่ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วกลางปี ก็ใช้เวลาครึ่งปีได้ในการผลิตตัวนี้ครับ
อ่ะแต่แต่ character เป็นยังไงบ้างที่เรา
ที่เราอยากนำเสนอออกมา
ออกแบบมา
ที่อยากนำเสนอก็คือก๊อฟเป็นคนอุ้ยใครขาดผมไม่ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ไม่ใช่เสียงกาแฟ คนทำกาแฟครับ
<laughs>
ครับก็ ไม่ต้องไม่ต้องเอา on air ก็ได้นะนี่ <laughs> ก็คือ character toy ของกอล์ฟตัวนี้เอ่อกอล์ฟเป็นคนที่ชอบมนุษย์ต่างดาวกอล์ฟก็เลยทำออกมาเป็นน้องเอเลี่ยนหน้าตาน่ารัก มันจะมีความน่ารักผสมไซไฟครับ ตรงท้องจะเป็นแบบเหมือน pod ที่เป็นเหมือนเป็น human pod ที่มันมีมนุษย์อยู่ในท้อง ใช่ครับ แล้วก็เอ่อมนุษย์เนี้ยจะเป็นมนุษย์สังเคราะห์เรียกว่า artificial human ซึ่งเอ่อ Starseed นี้เป็นมนุษย์ต่างดาวที่อยู่บน planet X แล้วก็ก็เรียกว่าเป็นการ เอ่อสื่อสารความรู้สึกของพวกเราอะมนุษย์อะเข้าไปในตัวละครนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นสีสัน แต่ละตัวก็จะมีสีที่แตกต่างกัน บางตัวนี้ก็จะชื่อ Peace ตัวสีดำจะชื่อ Pain ความเจ็บปวดอย่างเงี้ย มัน represent คนเราที่มีความรู้สึกต่างๆ แต่ว่าไม่กล้าปลดปล่อย ก็ Starseed จะเป็นตัวที่ปลดปล่อยความรู้สึกให้เราอะไรเงี้ยครับ เหมือนตอนเด็กที่แบบเราความต้นคิดมันมาจากความที่แบบเราเป็นเด็กที่ชอบของเล่น แล้วพอเราโตมาเราก็ยังชอบของเล่นอยู่ แต่บางคนก็ตอนสมัยแบบ เรียนอยู่มัธยมอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแม่งแบบโตแล้วทำไมต้องเล่นของเล่นวะอะไรเงี้ยทำไมต้องสะสมของเล่นอะไรเงี้ยซึ่งเราคิดว่าผู้ใหญ่ทุกคนมันมีความเด็กอยู่ในตัว แต่บางคนอาจจะแบบไม่กล้าที่จะแบบ ปลดปล่อยความเป็นเด็กออกมาหรือบางคนอาจจะไม่กล้าปลดปล่อยความรู้สึกนั้นความรู้สึกนี้อะไรเงี้ยคืองาน art ของกอล์ฟอันนี้ก็เป็น character toy ที่เกี่ยวกับความรู้สึกด้วยแล้วก็เป็นไซไฟด้วยผสมกันอะไรเงี้ย
พี่ก๊อฟมองไว้กี่ อี พี
ตอนแรกก็กะว่าทำเล่นๆนิดหน่อยๆตอนนี้มันผลิตออกมาหลายสีแล้วเหมือนกันหลายล็อตแล้วเหมือนกันนะครับก็เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดล็อตแล้วอะไรเงี้ยใช่ไปต่อ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ตอนแรกก็เริ่มจากเอ่อทำเป็น StarSeed X ของตัวเองก่อนแล้วก็เริ่มมีแบบติดต่อ
เออไป
โอ้ my god
ไป โอ้ my god
เอาเลย
โอ้ my god
พี่จุ๋ม
เอ้เอ้เอ้
แล้วนานด้วยอ่ะ
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยยังดีเราขึ้นได้แล้วนะ
เป็นจังหวะเลยนะ
แบบใหม่
เกรงใจเกรงใจแผลตัวเองแป๊บนึง
เออเต้นไปค่ะเออมาแล้วค่ะ
ครับผมเอ้ยถึงไหนแล้วนะ
กลับมาแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
อ๋อก็ก็หลังจากทำของตัวเองก็มีติดต่อเอ่อ artist ญี่ปุ่น Grave Brain นะครับที่เป็นศิลปินสร้าง character เหมือนกันก็ไป collab กับเขาด้วยอะไรเงี้ยจนทำ merchandise ออกมาของตัวเองแล้วก็มีตอนนี้ก็มีแบบเรียกว่าเป็น Giga Size นะ
หนึ่ง
Giga Size คือไซส์แบบใหญ่
หนึ่งเมตร เออ
นะครับก็อันนี้ก็ผลิตมีห้า edition ห้า edition ก็คือมีแค่ห้าชิ้นในโลกสามารถสั่งได้อะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ตอนนี้มีตัวไหนที่ยังสั่งได้บ้าง
เอ่อถ้าถ้าที่งานจะมีตัวสีชมพูครับตัวสีชมพู art toy แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น pre-order
อืม
ตัวนี้บางบางคนจะชอบแบบซื้อ sculpture toy ไปตั้งที่บ้านอะไรเงี้ยก็ก็ทำให้เป็นฟังก์ชันที่เปิดไฟได้ด้วยเสียบปลั๊กเปิดไฟได้
อืม อืมจริงๆก็สนใจอันนี้มานานยัง กับ art toy อ่ะ
เอ่อถ้า art toy เหรอครับจริงๆเอ่อชอบของเล่นมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะฮิตแบบ art toy อะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่เด็กๆก็จะแบบสะสมแบบของเล่น
อืม อืม
แล้วก็ซื้อของเล่นเป็นเด็กเป็นเด็กชอบของเล่นอ่ะตอนเด็กอ่ะเออใช่ตอนเป็นผู้ใหญ่เราก็ยังก็ยังชอบของเล่นก็ยังสะสมอยู่บ้างจนกระทั่งตอนเนี้ยเริ่มสะสมน้อยลงเพราะว่ามาเอาเงินมาทำของตัวเอง
ก็ยังชอบอยู่ จากจากความชอบที่เป็นมีของเล่นอยากที่จะทำของเล่นละ
ครับ ใช่เริ่มจากก็เริ่มจากความชอบที่ชอบสะสมของเล่นผันกลายมาเป็นทำของเล่นเองอะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนสานฝัน
ไว้เด็ก
ในวัยเด็กไหมคะ
เรียกว่า fulfill ความรู้สึกในวัยเด็กด้วยอะไรเงี้ยครับมันเป็นเอ่อบางคนจะมีการ heal ใจคนละแบบเนาะแต่สำหรับเราก็น่าจะเป็นการที่แบบชอบอะไรแล้วได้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  turn ตัวเองกลายเป็นคนมาผลิตมันขึ้นมาอะไรเงี้ยผ่านศิลปะที่เราฝึกมาตั้งแต่เด็กวาดรูปการ์ตูนอะไรเงี้ยตอนเด็กชอบชอบแบบให้พี่แบบเหมือนวาดรูปให้อะไรเงี้ยครับไปบังคับพี่ให้วาดรูปให้พี่ก็ไม่ยอมวาดให้เราก็เลยหัดวาดรูปเอง
อืม
จุดไหนที่ทำให้เราแบบ
โถ
เอออยากเปิดแกลเลอรี่เป็นของตัวเองแล้วอยากผลิตเองอะพี่กอฟ
โอ้ยแกลเลอรี่ยังไม่ถึงขั้นเปิดเป็นของตัวเอง อันนี้เป็นแกลเลอรี่ของพี่เขา อันนี้ชื่อว่า Street Star Gallery เขาเหมือนจัดจัดแกลเลอรี่เอ่อจัด Exhibition อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเหมือนก็เหมือนได้คุยกันแล้วก็มาร่วมร่วมทำ แต่เรียกว่าจุดไหนที่เรียกว่ามาอยากทำ Exhibition ของตัวเอง เรียกว่าตอนแรกไม่คิดไม่ฝันว่าแบบเอ้ยตัวเองจะแบบ ถึงขั้นแบบเปิด Exhibition ตัวเองได้หรออะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เหมือนเราไปเดินงาน
อืม
art อะไรเงี้ยครับ รู้สึกน่าจะเป็นงานชื่อ Mango ที่เขาจัดที่โรงแรม แล้วก็ไปเจอพี่ที่เขาทำ Exhibition ให้ artist อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เขาก็เหมือนพี่ก็สนใจว่าเฮ้ยมามาลองทำไหมเห็นก๊อฟกำลังทำเอ่อเอ่อ character toy อยู่ StarSeed อะไรเงี้ยก็ ก็เลยได้มีโอกาสที่พี่เขาเห็นเห็นเอ่อผลงานเราอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งงานนี้แทบจะทำเองทั้งหมดรูปวาดเอง
ใช่ใช่จริงๆก็ทุกอย่างมีตั้งแต่ sketch เริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นของเล่นที่ผลิตเรียบร้อยแล้ว มีทั้ง sketch ออกแบบ merchandise
อืม
เอ่อหรือแบบงานงาน art ที่เป็นอะคริลิกอันใหญ่ๆนี้ก็เป็นงานอะคริลิกชิ้นแรกที่
ที่ทำ
ที่ที่ paint อะคริลิกชิ้นแรกเลยที่แบบใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็ แล้วก็ครั้งแรกที่ได้ทำของเล่น sculpture toy ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็รวบรวม art toy ทั้งหมดทุกตัวที่มี ครับ ก็การรวบรวมว่า ผลงานทั้งหมดที่มีก็ดูเป็นลางเหมือนกันนะตอนแรก <laughs> รวม เข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย
เออ
ครับ
อ่ะ
เออ
ครับ
แฟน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 ๆจะมาชมได้ เมื่อไหร่ยังไงถึงเมื่อไหร่ยังไงคะ
ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
อ่ามีจัดวันที่ที่ Street Star Gallery ครับผมอ่าอยู่ตรงแถวอ่อนนุชแล้วก็เอ่อสามารถมาได้ตั้งแต่วันวันนี้คือวันที่หนึ่งมีนาจนถึงสามสิบมีนาก็จะมีอย่างนี้อยู่ก็มี
เออ
เอ่อมีน้ำ StarSeed ด้วยนะครับ สามารถสั่งน้ำ StarSeed ได้ แล้วก็มี merchandise มีหมอนผ้าห่ม หมอนผ้าห่มมีรองเท้า slipper มีพวกแบบ
อืม
grip top เล็กๆ น้อยๆ มีสติ๊กเกอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อมีเสื้อด้วยมีเสื้อยืดด้วย แล้วก็ รูปเริ่มนี่ถ้าไม่อยากให้เขาเอากลับบ้านก็ซื้อได้นะครับ
ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ทั้งหมด
พอดีบ้านยังไม่เสร็จยังไม่มีพื้นที่เอาไปห้อย
เออ
ก็ฝากแฟนๆซื้อกลับบ้านไปก็ได้ครับ
เอออ่ะพูดถึงเมื่อกี้เพราะคุณทำงานหนักหรือยังไงคะถึงเข้าโรงพยาบาลเร่งด่วนขนาดนั้น
อืม เข้าโรงพยาบาล ไม่เออเล่าวินาทีนั้นเหรอ
เล่าวินาทีนั้นสิ
ไม่เกี่ยวกับทำงานหนักเลยก๊อฟก๊อฟเป็นเป็นค่อนข้างเป็นเคสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
อืม
เออ
ครับที่ที่เจอในการเดี๋ยวขอบอกอธิบายว่ามันคืออะไรนะ มันคือ การติดเชื้อ ในกระดูกคอ
อืม
ในในกระดูกคอ ก็ เอ่อ เริ่มเอาจุดเริ่มต้นก่อนนะว่ารู้ได้ไงว่าเป็นนะครับ ก็คือว่าเรา เอ่อจะไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วเราวางแผนว่าจะไปตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด กุมภาแล้วก็วางแผนว่าฉันอยากจะไปสโนว์บอร์ดหนึ่งวัน
เออ
และแต่ว่าเหตุมันเกิดเมื่อประมาณวันที่เก้า เก้า แล้วเรารู้สึกเริ่มรู้สึกเหมือนแบบ
ปวด
เอ่อแหงนคอไปข้างหลังแล้วเหมือนแบบเฮ้ยมันเหมือนนอนตกหมอนไม่ได้คิดอะไรแรกๆก็ไปหาหมอ เอ่อทำกายภาพอะไรเงี้ยก็ไปวันที่สองวันที่สามเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับมีอาการอีกอย่างหนึ่งคือกลืนน้ำลายแล้วเจ็บกล้ามเนื้อคอตรงเนี้ยครับตรงเนี้ย
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากการที่เรากลืนน้ำลายแล้วเจ็บคอแบบไอ
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
คนละแบบปวดตรงนี้เอานิ้วจิ้มก็เจ็บเดินอยู่กระแทกก็เจ็บรถกระแทกก็เจ็บ
อืมอืม
เออ
เดินเดินอยู่เฉยๆอยู่ดีแป๊บแบบเปรี้ยๆขึ้นมาอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแปลกละ วันที่เราจะบินไปญี่ปุ่นตอนกลางคืนวันที่สิบสองตอนเช้า เอาตัวเองไปเอ่อที่โรงพยาบาลหาหมอแล้วก็ได้มีโอกาส เอ็ม อาร์ ไอ พอ เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จปุ๊บก็ ห้าโมงเย็น ผ่าตัดวันนั้นเลย
คือ
หมอเดินเข้ามาพูดคำแรกว่า เรียกญาติมาให้หมด
โอ้ ช็อกไหม
ช็อก ตอนแรกช็อกแต่ว่าแต่ว่าพอตอนแรกเราก็เฮ้ยทำไมต้องเรียกญาติให้หมด คือเราเป็นอะไรปะวะเราเป็นมะเร็งเหรอเราเป็นโรคร้ายเหรอเราเป็นอะไร
เออเออเออ
สุดท้ายก็คือหมอเหมือนแบบอยากให้มารับรู้พร้อมๆกันว่าต้องผ่าตัดวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจะขอไปผ่าตัดอีกวันนึงเพื่อขอเวลาทำใจก่อนก็ไม่ได้เพราะว่ามันมันติดเชื้อยาวอยู่ประมาณตรงกระดูกคอที่เคยเล่าไว้ครับ ซี สอง ถึง ที หนึ่ง ประมาณนี้อีกอีกนิดนึงก็คือลงปอดหัวใจถ้าปล่อยไว้ ไม่ได้ผ่าตัดแค่คอคือจะเป็นผ่าตัดใหญ่กว่านี้คือแหวกอกแล้วก็ แล้วก็ทำตาม
อ่า ซึ่งถ้ารับนับระยะเวลาที่เรารู้สึกอะค่ะว่าแบบเอ้ยเหมือนนอนตกหมอนจนถึงวัน
ซึ่ง
นานเท่าไหร่
ผ่าตัดอะมันนานแค่ไหนพี่กอฟ
วันหมายถึงวันผ่าตัดใช่ไหม
หมาย
อ่าตั้งแต่
อ๋อ
ถึง
วันที่มี
ตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่เจ็บ
อาการ
ที่รู้สึก
รู้สึกที่รู้สึกว่าแบบ
อะจนถึงวันที่ต้องผ่าตัดอะ
แปลกๆละ
สามวันสี่วัน
โอ้
อุ้ยเร็วมาก
ซึ่งจริงจริงจริงๆคือมันน่าจะเพาะเชื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วครับแต่ว่าอาการมันเพิ่งมาออก
อืม
สามถึงสี่วันก่อนหน้าวันผ่าตัดใช่มันจะเป็น กลืนน้ำลายเนี่ยแหละแล้วก็เจ็บกล้ามเนื้อคอนี้กับเหมือนนอนตกหมอนหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
มีสาเหตุที่แท้จริงไหมคะว่ามันเกิดจากอะไร
ว่ายังไง
ณตอนนี้ก๊อฟยังรอผลชิ้นเนื้อที่ส่งไปตรวจอยู่เพราะมันค่อนข้างใช้ใช้เวลาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากเพราะว่าก๊อฟไม่เคยคลุกคลีกับสิ่งนี้มาก่อนเพราะ
เออ
วันที่ติดเชื้อ เอ่อหมอได้ตัดสินใจว่าให้ยาฆ่าเชื้อก๊อฟก่อนเพราะฉะนั้นการให้ยาฆ่าเชื้อวันแรกเพื่อ
เออ
maintain ร่างกายเราไม่ให้ติดเชื้อไปมากกว่านี้ในในเลือดพอเลือดเราอ่ะติดเชื้อละ
เออ
อืม
ประมาณ เรียกว่าเลเวลต่ำๆประมาณหลักสิบคนที่ติดเชื้อหนักคือหลักร้อย
อืม อืม
แล้วเขาให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อที่จะ maintain เราให้โอเคเพราะฉะนั้นแบคทีเรียหรือการติดเชื้อเนี้ย
เออ
มันจะ มีแบคทีเรียที่ โตในออกซิเจนได้กับโตในออกซิเจนไม่ได้เพราะฉะนั้นพอโดนยาฆ่าเชื้อไปตัวที่โตในยาไอตัวที่โตในออกแบบมีออกซิเจนไม่ได้น่าจะ ไม่ไม่มีผลที่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ตอนนี้น่าจะกำลังเพาะตัวที่โตในออกซิเจนได้อยู่อะไรเงี้ยครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ไม่เรียกว่าไม่ได้มีก็ยังไม่มีคำตอบให้ชัดๆว่ามันคืออะไร แต่ว่าจากที่หมอที่โรงพยาบาลที่เราอยู่กับหมอที่เขาวิเคราะห์ในช่องทางต่างๆเนี่ยที่เป็นทำคลิปมาอะไรเงี้ย พอรวมๆผนวกกันแล้วเนี่ยก็ มีปัจจัยที่ก๊อฟอยากให้ทุกคนระวังว่าอาจจะเป็นโรคนี้ได้ คือหนึ่งคือถ้า มันเข้าอยู่ในกระดูกคอเนาะเพราะฉะนั้นเชื้อมันจะมา directly จากหนึ่งคือฟัน ถ้าฟันผุอย่าลืมตรวจเช็คฟันว่าผุเป็นหนองมันมันจะไหลลงคอได้เลย
อืม
อะไรเงี้ยสองคือการกินอาหารที่ก้าง ติดเข้าไปทิ่มที่คอ
อืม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 
แล้วมันติดเชื้อแบคทีเรียจากก้างที่มันทิ่มที่คอ
อืม
สามคือเกิดจากหัตถการการฉีดหน้าหรืออะไรต่างๆ ที่ทำความสะอาดหน้าไม่ดี และฉีดแล้วติดเชื้อแบคทีเรียมันสามารถลงได้เลย โดยเฉพาะถ้าฉีดใกล้ๆแถวนี้
อื
ครับ
อืม
ม
ก็ประมาณนี้เอ่อ ไซนัสหรือไซนัสอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีสี่ปัจจัยนี้ครับผม
เรียกว่าเป็นเคสหายากได้ไหมคะ ของตัวเราเอง ยากแล้วใช่ไหม
พูดเหมือนแบบก็พอด <laughs> ก็ถามว่าเคสหายากได้ไหมคือเราตอนที่เราเป็นเราอยู่โรงพยาบาลเราจะถามหมอถามพยาบาล หมอครับเคยมีเคสแบบนี้ไหมครับเขาก็บอกว่าก็มีมาบ้างอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้กล้าถามมากกว่านี้ว่าแล้วตุยไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็
เออ เพราะเราก็กลัวเหมือนกัน
ตอนนั้นก็จิตตกไงจิต
เออ
ไม่เพราะว่าตอนตอนที่เขาบอกเราว่าเออแบบอาการมันคือจะต้องผ่าตัดแล้วความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงอะเพราะมันไม่มีเวลาที่ทำใจเลยอะ
ตกอยู่ ครับ อืม คือความรู้สึกช็อก ช็อกช็อกช็อกว่าแบบเลยเหรอวะวันนี้เลยเหรอวะมาหาหมอเพิ่ง เอ็ม อาร์ ไอ วันนี้วันนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ ก็หนึ่งคือตกใจ ช็อกจิตตก ประมาณนั้น
อืม
ใช่เพราะว่ามันแบบไม่มีเวลาทำใจเลยพี่พี่แจงผู้จัดการเขาก็แบบว่าหมอคะขอแบบพรุ่งนี้ได้ไหมให้น้องได้ทำใจก่อนหมอบอกไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันลงอันนี้เราเรื่องใหญ่แล้ว
อืมแล้ว react ของครอบครัวตอนที่แบบมาประชุมมา ฟังอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
มามาเยอะเลยตอนมาส่งเข้าห้องผ่าตัดแม่ให้กราบด้วย
อุ้ย
คือแบบคิดอยู่ในใจแบบ
ยังไงนะ
คือเราจะแบบ เข้าไปแล้วไม่ออกมาหรือยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ที่กลับให้กลับเหมือนถึงแบบว่าโอ้ยขอช้อน
เหมือนแบบให้ไหว้ขอพร
เออ
จริง
เออไม่ได้
ไม่แต่เข้าใจว่าณ moment นั้นน่ะคือในใจก็ขำอะ
เออ
ขำแต่ในใจก็เครียดว่าแบบ
ก็กลัว
นี่คือบอกลาหรือยังไงวะหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นคือแบบจิตตกไปหมด
เออ
อืมผ่าตัดนานไหมคะใช้เวลานานไหม
เออ เออประมาณชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีประมาณราวๆสองชั่วโมงได้แต่คนที่คนที่โดนวางยาคือไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคือ
เออเออ
หลับไปปุ๊บตื่นเลย
แล้วก็ตื่น
อื
ใช่
มต้องไป
หลังจาก
follow up
ก็ ออกจากก๊อฟอยู่โรงพยาบาลเจ็ดวันเจ็ดวันพอออกมาจากโรงพยาบาลก็ต้องต้องไปโรงพยาบาลทุกวันเพื่อไปให้ยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นนะครับทุกวันเป็นเวลาหกวันติดแล้วก็ตอนนี้ก็ใช้เปลี่ยนเป็นยากินละเปลี่ยนเป็นยากินแล้วก็เดี๋ยวมี follow up เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งเพื่อเพื่อเช็คว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอน
จะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับหมายถึงว่าถ้าแบบหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วเพื่อแบบ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีโอกาส
อะไร
อ๋อ
เออ
อืมกลับมาอีกไหมเหรอคือไอ้โรคเนี้ยก็จากที่คุยกับหมอเนี่ยเหมือนเขาก็บอกว่าหายแล้วคิดว่ามันต้องมีปัจจัยทั้งสี่อย่างนั้นนะที่ทำให้เกิดได้
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะเช็คว่ามันกลับมาอีกหลงเหลืออยู่ไหมหรือออกไปหมดหรือยังคือการที่เราไป เอ็ม อาร์ ไอ ใน follow up อีกหนึ่งเดือนให้หลัง
อืม
ซึ่งตอนนี้คือจากที่เช็คกันอื่นอ่ะตรวจค่าเลือดอ่ะไม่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 ติดเชื้อแล้วไม่มีค่าติดเชื้อเป็นเป็นปกติแล้วก็ไม่มีไข้อันนี้คือหมอบอกว่าเป็นเป็นเป็นอาการที่ดีมากๆ
อืม ตอนตอนผ่าตัดอะมองไฟห้องผ่าตัดอะอะไรมันลอยเข้ามาในหัวบ้าง
อย่างแรกคือแบบเฮ้ยห้องผ่าตัดเหมือนยานอวกาศเลย
เออจินตนาการ
ใช่ตอนเข้าไปแบบพยายามคิดในแง่บวกเพราะว่าจิตมันตกมากนะตอนนั้นเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยแบบมันมีไฟเหมือนในหนังที่แบบเราเห็นห้องผ่าตัดแต่ไฟเขามีแบบตรงข้างบนเนี้ยเป็นแบบ
อืม อืม
slope อะแล้วเหมือนแบบเข้าไปแบบเหมือน
เออ
Star Wars เลยว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าพยายามพยายามแบบคิดให้
คิดในมุม
เออ
มันดีใช่แต่ว่าตลกตรงที่แบบตอนที่เขาให้ยาสลบอะคือเรามองไม่เห็นแล้วไงเหมือนเรา
นี้
เออ
นอนอย่างนี้แล้วผ้าเขาก็ให้ฉีดยาเข้าเส้นแล้วก็ให้ดมแล้วตอนที่เขาฉีดยาเข้าเส้นอ่ะเหมือนพยาบาลพูดว่าแบบเฮ้ยทำไมมันบวมอ่ะทำไมมันบวมแล้วเราก็แบบเราก็บอกว่า
แล้วก็ <laughs> อะไรอะไรรวม
อันตรายป่ะพี่อันตราย
เออ
แล้วก็ไปแล้วยังไม่อันตรายไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าอะไร
อีกทีนึงอ่ะตื่น
อ๋อ
เออ
ครับ
ป่วยหนักในรอบแบบปีไหมหลายปีไหมครับในชีวิต
ในชีวิต
ในชีวิตเลย
ในที่สุดในชีวิตเลยอันเนี้ยคือผ่าตัดคอเพราะว่ามันเป็นข้างนี้แต่เขาผ่าข้างนี้เพราะข้างนี้อันตรายกว่าเขาผ่าข้างนี้
เออ
อ๋อ
แล้วควักข้างนี้
อืม
มาล้าง
อืม
ครับ
แต่ก็ได้กำลังใจ
แต่คุณก็ผ่านหลายวิกฤตเหมือนกันนะในชีวิตเพราะว่าตอนเครื่องบินก็ทีหนึ่ง
โอ้หลาย อ๋อเครื่องบินนั้นเบาไปเลยครับ
ตอนนั้นเราตอนนั้นตอนนั้นเรา
ถ้าเทียบกับอันนี้เหรอ
อันนั้นคืออันนั้นคือเป็นแบบเหมือนกรดไหลย้อนบวก
รู้ก็รู้สึกว่าเครื่องบินหนัก
panic อะไรเงี้ย
เออ
ตอนนั้นก็คิดว่าหนักแล้วแต่พอไปหาหมอหมอบอกว่าโรคนี้ไม่ตายอย่างมากก็แค่สลบไปสลบไปแล้วร่างกาย reset โอเคได้ยินหมอคำว่าไม่ตายแล้วโอเค
ไม่ตายโอเค
แต่อันนี้
เออ
อันนี้ไม่ได้ยินคำนั้นไง
ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าแค่บอกว่าให้เรียกญาติมา
อันนี้ไม่ได้ยิน ให้เรียกญาติมาเรียกญาติมาให้หมดเลยเพราะหมอหมอพูดนิ่งๆมากเราเออครับโอเค
เออ เออ
แล้วตอนนี้มันมันยังเจ็บอยู่ไหมคะ
ตอนนี้แผลไม่ไม่ไม่เจ็บขนาดนั้นครับแบบ
อืม
ไม่ไม่ได้เจ็บเลยแต่ว่าบางทีมันจะมีเรื่องของการแบบปวดคอข้างหลังเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้มันเจ็บอยู่มันร่างกายเรามันจะเอากล้ามเนื้อข้างหลังมาใช้แทนเงี้ย
เออ
อืมอืม
ถ้าเราขับรถหรือยกของหนักมากๆเงี้ยมันจะปวดมันมีมันมีวันที่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วรู้สึกปวดตึงไปหมดเลยจนแบบรู้สึกแบบอยากถอดหัวตัวเองออก
อืม อืม
เออแต่ก็พอกินยาแก้ปวดเข้าไปแล้วก็กินยานอนหลับช่วยมันก็ช่วย
อืมกลืนน้ำลายยังเจ็บอยู่ไหมครับ
<laughs> เพราะถ้ากินเจ็บต้องไปหาหมอนะ
เสียงลงเสียงร้องอันนี้ไม่ได้กระทบใช่ไหม
เจ็บแล้ว อะไรนะครับ
เสียงร้องอะไรอย่างเงี้ย
เสียง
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 ยังร้อง
เสียง
ร้องเสียง
เพลง
ร้องเพลงได้
ร้อง
ได้ไหม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่น่าจะครบเพราะก็ไม่ไม่ค่อยได้ร้องช่วงนี้
อ๋อขอบคุณมาก
ไม่แต่ว่าตอนแต่ว่าตอนแต่ว่าตอนผ่าตัดหมอก็บอกอยู่ว่ามันอาจจะมีกระทบกับเสียงเราที่เปลี่ยน ก็บอกหมอว่า จะแหบเหรอครับก็ดีนะเซ็กซี่ดีครับ
โอ้แง่ดีสุด
เออแต่ว่ากำลังใจดี
แต่จิตตกนะ
ๆเออ
แต่ตอนนั้นจิตตกนะ
แต่ก็กำลังใจดีนะคะ
เออกำลังใจดีนะคะเออกำลังใจข้างเตียงดีมาก
กำลังใจดีมากกำลังใจดีมากครับ ทุกวันเลยครับ
เออ
เออ อืมมันก็เลยทำให้จิตตกเนี่ยเออ
ฟื้นตัวไว
ฮะ
จิตก็เลยไม่ตกแล้ว
จิตตกอยู่
เขาให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะจริงๆต้องไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ ก็เขาให้กำลังใจยังไงบ้างวันแรกที่หมอเดินเข้ามาพูดร้องไห้ก่อนคนแรก
เออ
เรานี่แบบ เออโอเค ก็เลยก็เลยนั่นแหละก็แล้วหลังจากวันนั้นเขาก็ก็ดูแลทุกวัน
อืม
เออ
ดีดีครับดีครับ
แล้วทริปญี่ปุ่นยังมีอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวจะไปกันอีกไหมคะ
ยังจะไปกันอยู่ไหม
ยังจะไป
โดนกินเงินค่าโรงแรมไปสามคืนเนี่ยคิดว่า
โอ้
เออ
คิดว่าน่าจะอีกสักพักกว่าจะกลับไป ไม่พอดีเราจองแบบว่า non refundable
เออ
เพราะคิดว่าแบบไปแน่ๆเพราะทุกครั้งมันก็ไม่มีเหตุไง
เออเออ
ใช่ก็เดี๋ยวไว้รอหายดีก่อนเพราะว่าใจจริงก็ทริปที่ไปญี่ปุ่นครั้งนี้เพราะว่าอยากเล่นสโนว์บอร์ดมันติดช่วงที่แบบมีหิมะพอดีอะไรเงี้ยครับ
พอช่วงแบบที่เราป่วยแล้วเขาดูแลดีอย่างนี้มัน
ครับ ใช่
มันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมากไหมคะ
เพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนใช้คำว่า เวลาคนที่แบบคบกันแล้วเขาใช้คำว่าผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอันนี้ก็คงเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่า
เออ
ผ่านมาด้วยกัน
ได้ผ่านมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
เรียกว่า วาเลนทงวาเลนไทน์ไม่สนแล้วจะจัดที่ไหน
เออ
แค่ได้ตื่นขึ้นมา มีลมหายใจและกินข้าวได้คือตอนนั้นคือที่สุดแล้วอ่ะ
เออ
เออ
ซึ่งเป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีด้วยเนาะ
ใช
แล้วเขามีไหมแบบว่าเรานอนป่วยอยู่แล้วแบบ
่
วาเลนไทน์ที่
เออเซอร์ไพรส์หรืออะไรเงี้ยเพราะเราทำเซอร์ไพรส์เขาไม่ได้แล้ว
โรงพยาบาล
อ๋อแค่แค่เขามาอยู่เราก็บุญละแค่อยู่ด้วยทุกวันก็โอเคเพราะปกติเขาจะเป็นคนไปทำงานไปออฟฟิศ
โอ้ย
เออ
ตลอดไง
อืมอืม
เออ
อันนี้เวลาทำงานเขาก็ต้องแบบเหมือนเอ่อออนไลน์แล้วก็แบบแยกห้องไปอีกห้องหนึ่งไปคุยงานอะไรเงี้ย
อ๋
แต่เรา
พยาบาล
อ
ก็มีซื้อดอกมงดอกไม้ให้วาเลนไทน์กันที่โรงพยาบาล
ส่วนตัวเป็นพยาบาลส่วนตัว
เออเรียกว่าโอเค ตอนนี้ก็คือ Lucky in Love Lucky in Game
Lucky in Love Lucky in Game in Health หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
โอ้โห
รอดูผลตรวจไง
สุขภาพ ขอให้ดีขอคือไม่คือขอให้สุขภาพดีก็โอเคแล้วครับ
บ้านล่ะครับเป็นยังไงบ้างคะ
บ้านอ่าตอนนี้หันกลับมาสนใจแล้วตอนที่ป่วยอยู่ไม่สนใจแล้วตอนนั้นคือไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
เออ
ก็
อีกกี่ปีดีคะพี่
อีกกี่ปีไม่ถึงไม่ถึงปีหน้ากลางปีน่าจะได้เข้าอยู่ครับ อันนี้ก็รอแค่ทางผู้รับเหมาเขาเร่งหน้างานให้อะไรเงี้ยครับว่าเฟอร์นิเจอร์เขาก็ทำเสร็จแล้ว
เออ
เออ
รอเข้าแต่หน้างานยังไม่เรียบร้อยนิดนึง
อ๋อ
เราลงไปตรวจเองทุกอย่างว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใช่ ลงลงไปทุกวันจนไม่ลงแล้วเขางงอะครับว่าหายไปไหน
เออ
ไปโรงพยาบาลมา
เออ
เอ่อถ้ารวมๆตอนเสร็จน่าจะก๊อฟเดาว่าน่าจะสองปีครึ่งครับคิดว่า
ซึ่งมันได้อย่างที่ก๊อฟ
คิดไหมคะ
วาดไว้ไหมคะเพราะว่าแบบโอ้ยจินตนาการคุณล้ำเลิศในบ้านหลังนี้
ในในแบบอะครับในก็ก็ก็เป็นที่จินตนาการแหละแต่ในเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ค่อยใช่เท่าไหร่
มันเลยไปเยอะมากใช่ไหมคะ
<laughs> มันเลยไปแล้ว
มันก็แบบมีอันนั้นผุดทีอันนี้ผุดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออกี่หลักได้
นิดๆหน่อยๆเนาะ
นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ไม่หน่อยเท่าไหร่ครับแต่ก็ รวมๆกันมันก็ก็ค่อยๆกลมๆกี่หลัก
กลมๆกี่หลัก กี่หลักได้
แปด
ยี่ ยี่สิบกว่าๆได้ครับ
โอ้
กว่าๆได้ ตอนแรกว่าจะแปด
โอ้
พอดีว่าเพิ่ม
ไม่หน่อยเลย
เพิ่ม rooftop มา
เออ
เพิ่มรูฟทอป
เออ
พื้นที่ใช้สอยขึ้นมันก็เลย
บานขึ้น
ขึ้น
เออ
แต่กลางปีนี้เขาอยู่ คิดว่า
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 เข้าอยู่
นี่คือกดดันผู้รับเหมาละ
ครับ อยากรีบเข้าอยู่แล้วเพราะไม่อยากเจออาการแบบป่วยแบบเนี้ย
เออ
อืม
เออ
เออพอเราป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วเราก็จะคิดว่าแบบ ยังไม่ได้เข้าอยู่บ้านเลย อุตส่าห์ทำมาตั้งนาน
นี่นี่คือสิ่งที่ห่วง นี่คือสิ่งที่ห่วง
ใช่อุตส่าห์ทำมาฉันยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย
เออ
บ้านยังไม่เสร็จแต่ต้นไม้ก็คือนั่นแล้วนะคะ
ต้นไม้อ๋อใช่ก็ จริงๆมันมีต้นไม้ต้นอื่นที่ก๊อฟวางไว้แต่ว่าต้นไม้อันเนี้ยก็เหมือนเหมือนหยินเขาเป็นคนแบบว่าชอบเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอันนี้เขานั่นเองอะไรเงี้ยใช่ต้นนี้ต้นนี้
ดูแลให้อ๋อ
มันจะเป็นเรือนหอหรือเปล่าคะเนี่ย
เขามาเขาเขาให้
<laughs>
ก็ต้องก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
เขาเข้ามา
เอาว่า ว่าว่าใช้ไปเยอะนะ
หลัก
<laughs> ไปไหน
ลงลิฟต์ไปชั้นใต้ดินมา
เออ
สร้างเรือนหอใกล้เสร็จแล้วแสดงว่าเราก็มีแผน แล้วหรือยังไงนะ
ครับหลังหลังจากประสบ ประสบการณ์เฉียดตายมาก็ก็คิดว่า
ประสบเหตุ
เราต้องคิดแล้วใช่ไหม
คงต้องเริ่มคิดเรื่องสร้างครอบครัว
อ่
เออ
คิดเรื่องแบบลูก
า
ถูกต้อง
ว่ายังไงแล้วล่ะใช่เพราะว่าหลังจากเฉียดอะไรอย่างนี้มารู้สึกว่า
เออ
ชีวิตมีค่า
เอาละ ชีวิตมีค่าใช้มันให้คุ้มใช้มันแบบว่าเอ้ยจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คิดเคยพูดกับพี่หยินไว้หรือยังว่าเอ้ยเราอยากจะสร้างครอบครัวกับเธอแล้วนะแต่งกันยังไง
มีมีมีคุยมีคุยบ้างมีคุยบ้างก็
ครับ
เอาจริงๆรอรอความพร้อมเรื่องเรื่องด้านไหน ให้ให้มัน success ที่สุดแล้วเราจะอ่ะ แต่งเลย
เอ่อความพร้อมด้านไหนหรอเพราะว่าจริงๆอยากอยากเคลียร์เรื่องบ้าน
อืม
สักประมาณหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อ ก็ก็เดี๋ยวค่อยให้มันเป็นไปตามในใน
ตาม step
นั่นแหละตาม step ตาม
เอ
<laughs>
step ตาม step ตาม
อตาม step
step ครับ
รอดูกันต่อไปนะคะ
รอดูนะรอชม
โอเคค่ะ
โอเคค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ะเย้
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ